ก็ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ครับทางสมาคมโรงพยาบาลเอกชนนะฮะออกแถลงการร้องเรียนถึงท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขเลย
ครับผม
บอกว่าตอนนี้โรงพยาบาล 250 แห่งครับขาดแคลนหน้ากากอนามัยถึงขั้นวิกฤตหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าคุณหมอ
เจ้าหน้าที่คนไข้อะไรในโรงพยาบาลไม่มีใครเสี่ยงแล้วไม่มีใครใช้ไม่มีใช้แล้วก็ตกอยู่ในความเสี่ยงที่จะติดโควิดด้วย
นั่นไง
ขนาดบุคลากรทางการแพทย์ที่จำเป็นจริงๆยังไม่มีเลยอ่ะ
นี่ไงครับนี่ไงคือปัญหา
แล้วเขาจะไปดูแลคนป่วยคนเจ็บได้ยังไงอ่ะ
เขาก็สงสัยกันเอ๊ะหน้ากากมันไปไหนฮะปรากฏว่าเจอเรื่องช็อกขึ้นครับพี่แซนครับเมื่อวานนี้ฮะ
อืม ครับผม ก็ปรากฏว่าก็ใน Facebook ฮะก็ปรากฏว่าในโลกออนไลน์ก็ปรากฏว่าใน Facebook กลับมีการพบมีการจำหน่ายหน้ากากอนามัยตั้งแต่หลักร้อยชิ้นจนอ้างว่ามีถึงล้านชิ้นนะ
อืม
ง่ายๆเขามีขายอ่ะใน Facebook เขามีขาย
ใช่ครับนี่ฮะเป็นกลุ่ม Facebook นะฮะใช้ชื่อว่ากลุ่มซื้อขายหน้ากากอนามัย PM 2.5 ทับ
ครับ
N95 ครับนี่ฮะกลุ่มนี้ เราก็เข้าไปดูปรากฏว่าเฮ้ยมันมีจริงๆแล้วมันมีเป็นล้านๆชิ้นจริงๆฮะพี่แซน
แล้วมีสมาชิกนี่มากกว่า 11,000 คนนะฮะ
ครับ
เขาบอกใครอยากซื้อเนี่ยคุณกดเข้ากลุ่มพอเขาเข้ากลุ่มเสร็จพอเขาอนุมัติเสร็จแอดมินรับทราบเสร็จปุ๊บคุณเข้าไปเห็นการซื้อขายในกลุ่มได้หมดเลยมันเหมือนเป็นกลุ่มปิดที่คุณต้องขออนุญาตเข้าไปไง เนี่ยแล้วปรากฏว่าไงซื้อขายได้แน่นอนเขาบอกมีสินค้าด้วย
นี่
แล้วปัญหาคืออ้าวข้างนอกควบคุมแล้วข้างในอ่ะ แล้วคุณคิดว่าราคาจะเท่ากับที่เขาบอกเหรอ
ก็นี่ไงก็เลยตอบคำถามของคุณเก่งที่ตั้งข้อสังเกตไว้ว่ามันหายไปไหนไงมันหายไปอยู่ในนี้ไง
คือ
กักตุน
คืออีกประเด็นหนึ่งก็ต้องดูด้วยสั่งแล้วมันได้ของจริงหรือเปล่ามันมีบางคนสั่งก็โดนชักดาบนะ
บางทีหลอก
ก็มี
อันนี้ก็มีใช้
คือพอจ่ายเงินพวกนี้มันต้องจ่ายเงินก่อน
ไม่แต่อันนี้เนี่ยเขาบอกว่านัดรับเลย
ใช่
เพราะเขาบอกว่าแล้วสั่งเป็นล็อตนะครับไม่ใช่ว่าจะมาขายปีกกล่องสองกล่องไม่มีนะ
ก็ต้อง รอดู
ไม่มี
เป็นแสนชิ้นครับนี่ฮะนัดรับกันเลยเป็นแสนชิ้นก็คือ
อืม
ยื่นหมูยื่นแมวเลยอ่ะอันนี้ก็ถือว่าปลอดภัยแต่ปัญหาคือว่านี่มันคือการกักตุนหรือเปล่า
แล้วใครเป็นคนดูแลเรื่องอินเทอร์เน็ตเรื่องพวกนี้
คือปัญหาอันนี้เนี่ยมันอยู่ในกฎหมายที่เขาประกาศพรบควบคุมโรคติดต่อแล้วฮะมันอยู่ในนั้นเลยคือเรื่องการกักตุนอะไรต่างๆเนี่ยก็อยู่ในกฎหมายฉบับนี้ด้วย
ใช่ ถูกต้อง ไม่ก็ผมกำลังบอกว่าแล้วหน่วยงานไหนที่ต้องมาจัดการน่ะ
ก็น่าจะกระทรวงสาธารณสุขหรือว่า
มัวแต่ยุ่งกับ Facebook กับ IO กันอยู่หรือเปล่ามัวแต่ยุ่ง
คือ ถ้าเกิดเขามีของจริงเนี่ยมันสะท้อนว่ารัฐบาลสอบตกนะ คือปล่อยให้หมอให้พยาบาลในโรงพยาบาลเอกชนไม่มีหน้ากากใช้แต่หน้ากากมันดันไปโผล่ใน Facebook
คือไม่ประเด็นคือ
อืม
หรือ
จริงๆจริงๆแล้วเนี่ยโรงพยาบาลเนี่ยจำเป็นต้องมีให้เพียงพอ
ใช่
ใช่
อันนี้220 250แห่งบอกว่าไม่มีไม่พอ
อืม
อันนี้มันตบหน้าชัดนะเฮ้ยมันไม่พอแล้วที่มานั่งคุยอ๋อกำลังผลิตในประเทศมันมีพอถ้าใครจะส่งออกต้องแจ้งเราก่อนอะไรประมาณเนี้ย
อืม
แสดงว่า ในประเทศยังไม่พอใช้เลย แล้วจะไปแก้ปัญหาไง
ก็คือมาตรการที่บอกว่ามีการควบคุมการผลิตควบคุมการจำหน่ายต่างๆเนี่ยก็คือใช้ไม่ได้ผล
ใช้ไม่ได้ผล
ก็คือล้มเหลวเนี่ยแล้วผมเข้าไปดูนะในนั้นน่ะ
อืม
มันขายกันนะชิ้นละ15-20 บาทนะ
ไม่แต่ราคาตรงนี้เอาจริงๆ
ราคาเอาราคาก่อนที่จะมีปัญหาเลยเนี่ยเท่าไหร่ฮะประมาณชิ้นละ2 บาทใช่ไหม
ไม่เกิ
ไม่เกิน
น
บาทเดียว
บาทเดียวแล้วตอนหลังมาประกาศว่าราคา2 บาทแต่ก่อนหน้านี้ไปขายหน้าทำเนียบ2.50 บาท
เอออืม
อันนั้นก็ทุเรศทุลังยังเคลียร์กันไม่จบนะนะ
อันนั้น เขาอ้างว่ามันมีเรื่องของค่าขนส่ง
เออ
เออ
แต่ว่าวันนี้จริงๆวันนี้ถ้าไปดูจริงราคามันประมาณ10มากกว่า14
เอา
บาทเท่านั้นแหละต่อ 1ชิ้นนะฮะต่อ 1ชิ้นนะฮะ
เออ เออ นี่ฮะ
แต่ว่ามันโชคดีอย่างที่ว่ามันก็มีหลายคนที่เป็นเอกชนเนี่ยเขาใจดีที่เขาพอมีอย่างที่ปทุมธานีเนี่ย
เออ ครับ
ร้าน O2O Stationery เนี่ยจำหน่ายเครื่องเขียนอุปกรณ์สำนักงานเนี่ยเขาตั้งอยู่น้ำปตทแสงอารีสเตชัน
อืม
ลำลูกกาคลอง4เนี่ย
ครับ
เขาแจกฟรีเลยคนเดินทางมารับได้แต่เขาให้ได้คนละ2ชิ้นนะแต่เขาก็มีไม่มาก
เออ แหม
คือเขาให้ได้เขาจะให้
นี่ไงพูดถึงเรื่องของการแจกฟรีครับวันนี้ครับ
อืม
9:30 นะครับก็ตามกำหนดนัดหมายนะครับใครที่ไม่มีหน้ากากอนามัยนะฮะก็เดินทางกันไปครับไปที่กระทรวงสาธารณสุขอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการนะครับคุณอนุทินชาญวีรกูลฮะน่าจะเป็นผู้แจกเอง
ครับ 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 นนทบุรี ฮะ
ก็ไปแจกกันได้ไปรับกันได้นะครับ
คนละ 3ชิ้น
คนละ3ชิ้น ก็เลยเป็นที่ครหาพอสมควรนะพี่แซมประเด็นนี้
คือผมว่าระบบการแจกจ่ายหน้ากากเราเนี่ยโอเคไอการจะแจกเนี่ยมันดีแต่วิธีการแจกที่ให้คนเดินทางมากระจุกตัวที่เดียวอย่างที่กระทรวงสาธารณสุขผมถามว่าถ้าคนบ้านไกลอ่ะ
อืม อืม
ใช่
อันนี้มันก็จะได้แต่คนไหนมันก็ได้แต่คนอยู่ในแถวนั้นน่ะเข้าใจไหมมันก็ได้แต่คนแถวนั้นคนบ้านไกลคุณต้องนั่งถ่อรถมาเพื่อจะมาหน้ากาก3ชิ้น
ใช่ ใช่
แล้วยังไงอ่ะคุณรู้ไหมเมื่อกี้มีน้องคนหนึ่งน้องจอมเมเตอร์เราเขาเป็นคนท่องโลกออนไลน์เขาบอกที่จีนเขามีมาตรการการแจกหน้ากากยังไงรู้ไหม
ใช่ ครับ อืม
เขาใช้ระบบทะเบียนราษฎร์คุณกบ
อืม
ง่ายๆเลยเขามีทะเบียนราษฎร์อยู่แล้วใครก็ตามต้องการหน้ากากก็ลงทะเบียนไปสิฮะแล้วเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่จากส่วนกลางเขาเนี่ย
อืม
วิ่งไปแจกให้คุณถึงบ้านเลยคุณจะต้องวิ่งมาเอาทำไมอ่ะ
อืม อืม
ก็ในเมื่อมันระบาดคุณต้องการก็ป้องกันเวลาหาเสียงเนี่ยไปกันเต็มไปหมดได้แล้วทำไมเราไม่ใช้ระบบเขตง่ายๆใช้ระบบเขตก็ได้
หรือถ้าอย่างที่บอกฮะหรือถ้าเจ้าหน้าที่ที่ไปแจกเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอนะครับก็ให้ส่งไปที่สำนักงานเขต
อืม
นะครับหรือว่าที่ว่าการอำเภอแต่ต่างจังหวัดแล้วก็ไปรับกันมันก็จะทำให้ประชาชนเนี่ยมันเขาก็เดินทางกันสะดวกขึ้น
สะดวกหน่อยไม่ต้องมากระจุกตัวที่เดียว
ใช่ อืม
ไม่ใช่ว่าจะต้องมารับมอบจากมือ
แล้วผมบอกจริง
แล้วก็มีการถ่ายรูปถ่ายอะไรกันลงข่าวอย่างนั้นเหรอ
ไม่ผมบอกจริงๆนะ
อืม
ไปแจกถึงบ้านก็ได้ทำไมทีเวลาไปเคาะประตูจะสำรวจนู่นสำรวจนี่ไปกันได้ทีนี้เจ้านี้ไม่พอได้ไงอ่ะถ้า
อืม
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 คุณบอกมันร้ายแรงมันน่ากลัวอยู่กันเยอะๆคุณก็ไปเคาะประตูแจกมันจะไปยากอะไรวันนี้แจกตรงนี้พรุ่งนี้แจกตรงนั้น
นี่ ไงเห็นว่าก็มีคนไปเข้าคิวรอแล้วใช่ไหมครับตอนนี้ที่กระทรวง
อืม
ครับผม
สาธารณสุขครับได้คนละ3ชิ้นนะ
เดี๋ยวผมหมดนะครับแป๊บเดียวผมหมดนะฮะ
แต่บ้านไกลๆเขาไม่ไปหรอกอย่างที่พี่แจนว่าแหละอย่างน้อยก็เอาแนวรถไฟฟ้าก็ยังดี
ไม่ไป ใช
เออ
ใช่ไหม
่
นั่นแหละนี่ฮะ
คือคุณต้องกระจายจุดแจกอ่ะ
นี่ก็เป็นปัญหา ที่ต่อเนื่องมานะครับจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด
อืม
-19 นี่แหละครับนี่ฮะ
อืม
เอาละครับเอ้า